คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เราจะมาทดลองบันทึก วิดีโอแบบ อ่า close up กันนะครับ ดูซิว่าเราจะ ใช้ระยะห่างได้ที่เท่าไหร่ close up ได้เต็มที่ได้แค่ไหน นะครับ ครับนี่คือวิดีโอ close up นะครับ พอเข้าไปใกล้มากกว่าแปดเซนเนี่ย ภาพจะเริ่มเบลอนะฮะ ภาพจะเริ่มเบลอต้องต้องออกมาที่ระยะประมาณแปดเซนเพราะฉะนั้นวิดีโอ close up ใกล้สุดก็จะอยู่ที่ประมาณแปดเซนนะครับ ที่ประมาณประมาณแปดเซนก็ประมาณนี้เองก็จะได้ประมาณนี้เอง นะครับ โดยไม่ได้ไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองเปิดกันสั่นสักสักหน่อยว่าจะเป็นยังไงเทียบกันดูเราเปิดกันสั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดกันสั่นเรียบร้อยแล้วเราก็มาถ่าย close up อ่า close up ดอกไม้ดอกเดิมนะครับช่อเดิมนะครับ เข้าใกล้มากกว่าแปดเซน นะครับมากกว่าแปดเซนแล้วครับอยู่ที่ประมาณสี่เซนนะครับ ประมาณสี่เซนเนี่ย นะมันจะเริ่มจะเริ่มมีจะเริ่มมีเบลอนะฮะเพราะฉะนั้นจะให้ชัดสุดต้องประมาณแปดเซน แปดถึงสิบเซนเนี่ยกำลังสวยสุดนะครับนี่เปิดกันสั่นนะครับ เปิดกันสั่นก็เป็นอย่างนี้เหมือนจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะ ที่ถ่าย close up ไม่ค่อยแตกต่างนะฮะ เพราะยังไงมันก็ใช้มือจับกล้องมันก็ไม่ค่อยสั่นอยู่แล้วนะครับก็มีโยกบ้าง โอเคครับลองดูช่ออื่นบ้าง อันนี้เป็น พวงครามออสเตรเลียนะครับหนึ่งช่ออันนี้ไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับถ่ายตามปกติที่ระยะห่างประมาณ อ่าตอนนี้อยู่ประมาณแปดเซน นะประมาณแปดเซนนะครับลมก็จะพัดนะจะมีลมลมหนาวมาจางๆพัดช่อดอกไม้โยกโยกไหวนะอันนี้ไม่ได้เปิดกันสั่นระยะก็จะอยู่ที่ประมาณแปดเซนถึงสิบเซนนะฮะ นะใกล้เกินแปดเซนนี่จะเริ่มเริ่มเบลอละ นะจะเริ่มเบลอนะครับ ก็ นี่นะครับเดี๋ยวเราทดลองเปิดกันสั่นดูซิว่าช่อนี้จะเป็นยังไงอ่าเปิดกันสั่นแล้วนะครับเปิดกันสั่นแล้วเราจะค่อยๆ close up เข้าไปใกล้ๆนี่เปิดกันสั่นนะครับ ดูในจอนี่เหมือนจะ ไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะไม่มีอะไรแตกต่างเข้าใกล้ก็ได้ระยะประมาณ ประมาณประมาณนี้ครับอยู่ในช่วง ช่วงแปดเซนเนี่ยนะครับประมาณแปดเซน ก็ โอเคนะครับ นะครับสองภาพนะครับ สองช็อตแล้วนะครับระหว่างดอกชวนชมกับดอก ช่อของพวงครามออสเตรเลียนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าคลิปอัญชันนี่ไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับไม่ได้เปิดกันสั่นลมก็มีโยกนะครับลองเข้าไปซูมเข้าไปอันนี้ใกล้เกินแปดเซน นะใกล้เกินแปดเซนก็จะเริ่มเริ่มเริ่มเบลอนะครับต้องถอยออกมาหน่อยนึงครับประมาณแปดเซนจะดีสุดครับ นะประมาณแปดเซนดีสุดนะครับอาจจะมีการบวกลบได้นิดหน่อย แต่เราก็แปดถึงสิบเซนเนี่ยโอเคครับนี่คือดอกอัญชันห้าชั้นนะครับที่ไม่ได้รดน้ำ นะฮะ สีก็ประมาณนี้ดูในจอก็สีตรงนะ ดูในจอสีตรงนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวลองเปิดกันสั่นดูที่ว่าจะเป็นยังไง เปิดกันสั่นแล้วนะครับ มันจะช่วยเรื่องการโยกไหวได้มากไหม ทั้งทั้งกล้องโยกเพราะเราใช้มือจับกล้องนะฮะทั้งไอตัวกล้องของ Infinix Note สิบเอ็ด S เนี่ยซึ่งซึ่งมันโยกจากมือเราแล้วก็ ดอกไม้ที่มันโยกจากลมนะครับดูที่ว่ากันสั่นจะช่วยได้แค่ไหน นะฮะเปรียบเทียบกันนะครับ ฮะอันนี้อันชันนะครับโอเคไปลองดูอย่างอื่นบ้างนะครับ วัตถุวัตถุอย่างอื่นบ้าง ทดลองอีกภาพนึงครับกับ Infinix Note สิบเอ็ด S นะครับการถ่าย ภาพวิดีโอนะครับการถ่ายภาพวิดีโอหรือภาพเคลื่อนไหวด้วย ฟังก์ชัน Macro Close Up นะฮะ แต่มันก็ไม่ไม่ต้องกดอะไรนะครับก็คือเราเอากล้องเข้าไปใกล้ๆแค่นั้นเองนะครับเพื่อ close up นะฮะอันนี้คือ ต้นกกนะครับ กกลังกานะครับเราเข้าไปใกล้ๆนะครับ เริ่มเบลอครับเริ่มเบลอครับต้องถอยห่างหน่อยอยู่ที่ประมาณแปดเซนนะครับไม่ได้เปิดกันสั่น ที่ประมาณเปิดแปดเซนเดี๋ยวเราลองเปิดกันสั่นดูนะครับว่าจากภาพเดียวกันเนี่ยวัตถุเดียวกันเนี่ย จะเป็นอย่างไร เปิดกันสั่นแล้วนะครับ อ่าดูซิว่าการโยก ของกล้อง Infinix Note สิบเอ็ด S กับการโยกของ ตัววัตถุก็คือ กกลังกาที่โดนลมโยกนะครับกันสั่นจะช่วยอะไรได้บ้าง เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้อีกนะครับใกล้อีก ใกล้อีก ใกล้อีกอ่าเริ่มเบลอแล้วครับ เริ่มเบลออยู่ที่ประมาณแปดเซนนะครับ อยู่ดีนะครับ อ่าอยู่ที่ประมาณแปดเซนนะครับโอเคครับไปลองอีกวัตถุหนึ่งครับอีกวัตถุหนึ่ง อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับกับ Infinix Note สิบเอ็ด S นะครับด้วยการถ่ายภาพ วิดีโอ close up นะครับ อันนี้คือดอกแพงพวยฝรั่งนะครับ ใกล้เข้าไปนะครับ ใช้กล้องวางใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปนะครับใกล้เข้าไปโดยไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับไม่ได้เปิดกันสั่นนี่ฮะอ่าใกล้นี่เบลอแล้วครับเริ่มเบลอแล้วต้องถอยออกมานิดนึง นะ เป็นที่แน่นอนนะครับว่าอยู่ที่ประมาณแปดเซนนะครับจึงจะได้ภาพที่โอเคแล้วก็ พอเรา close up อย่างนี้ นะครับ ก็จะได้ภาพที่ตัวตัววัตถุที่เราจะถ่ายนะครับ ก็จะคมชัดส่วนที่อยู่นอกระยะชัดก็จะเบลอ นะก็จะเบลอเป็นลักษณะคล้ายๆโบเก้ ก็สวยนะครับให้ภาพที่สวยนะฮะ สีที่ดูในจอนี่ก็สีตรงนะครับ สีตรงนะฮะตรงกับกับวัตถุจริง นะครับเดี๋ยวเราลองเปิดกันสั่นดูซิว่าจะช่วยเรื่องการโยกไหวของลมได้ไหม เราเปิดกันสั่นแล้วนะครับกับ Note สิบเอ็ด S นะครับ Infinix Note สิบเอ็ด S นะครับถ่ายวิดีโอมาถ่ายวิดีโอแบบ close up นะครับเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้พี่เปิดกันสั่นแล้วนะครับ อ่าพอดีตอนนี้ลม ลมหยุด นะฮะแต่จะมีการการสั่นการแกว่งอยู่ที่ที่ตัวกล้องเพราะว่าเราใช้มือจับกล้องนะครับ เนี่ยฮะ ก็เข้าใกล้มากก็เบลอเหมือนเดิมนะครับก็จะต้องอยู่ที่ระยะประมาณแปดเซนเป็นเป็นหลักนะครับนี่ฮะวัตถุที่อยู่นอกระยะชัดก็จะเบลอนะครับ นะฮะส่วนเจ้าดอกแพงพวยฝรั่งสองดอกนี้ก็จะ คมชัด นะฮะ ฉากหลังก็จะเบลอสวยครับ ให้ภาพสวยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการถ่ายภาพ close up ของกล้อง Infinix Note สิบเอ็ด เอส นะครับ ก็ถ่ายไปนานๆเนี่ยในช่วงกลางแดดเนี่ย กล้องจะเตือนว่าอุณหภูมิเกินขีดจำกัด แล้วมันก็จะปิดการบันทึกภาพไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็โอเคครับ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่แต่กล้องมันร้อนเร็วจัง ก็น่าจะเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งแหละครับเนี่ยพอถ่ายไปนานๆเนี่ยเขาจะบอกว่า อุณหภูมิเกินขีดจำกัดแล้วปิดกล้อง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้อง